เลย ข้างเฮือนอันนั้นสิ ข้างเฮือน เออ มาเล่นตัว ไปอยู่ในห้อง ไปใส่ บ่ไป บ่ไป อีไก่
ไหน
บังบังบัง กินแล้ว
ทำไมเน่ก็ต้องติดตามช่องหมีภูด้วย
มันเลือดรถแล้ว โอดีมึงสิตายแล้วโอดี
ทำไม
อย่าไปเน่ต้องติดตาม
เน่ต้องติดตาม
ขอยาแน่เร็วๆ แล้วขอยาแน่
ไหนหมีภูเน่จะโหลดได้หรือยัง
มึงตายบ่เพียง เขาบอกแบบ
อะไรเนี่ย
ขอยาแน่สิตายแล้วเร็วขอยาแน่
ของใครน่ะ ของเนทเหรอ
ของพี่
เอาแล้วของเนทอยู่ไหน
เนทลงไม่เป็นเนทเลยลงไม่ได้ เราไม่หาอันนั้นก่อน
มีผู้
เราไม่หาอันนั้นก่อนแป๊บนึง หาที่พี่ถ่ายเนทลงคลิป
ขออันนั้นมาสูบในเด้อ
เนี่ยเรียนที่พี่ถ่ายเนทลง
โค้งบ่ไม่
โอ้มีผู้
พี่ นี่คือเพื่อนร่วมงานเอ้า
กูเพิ่มมึงกำลังตายนี่
อันนี้คือเพื่อนร่วมทีมที่จะไปพร้อมกับผมนะครับ
ตาย มึงไม่อยากบ่
ตอนนี้เราลงคลิปกัน
สูบปากห้านี่ เที่ยวสูบกันเลยเด้อเดี๋ยวกูเที่ยวสูบมึงด้วยกันสูบไปสูบไปคนมันหลดเบิดเลย มึงอย่าเรียนที่ไหน ลมอีกเทือน ตายแล้วอ่ะ
นี่คือเพื่อนร่วมงานผม
มึงยาวกูบ่เปียวกันสูบกันสูบไปสูบมาอยู่นี่
ไอ้ไม่ยังแดกกำเลย นี่นะครับคือบ้านของเพื่อนร่วมงาน ที่มีตากล้อง
แหมกูว่าติดตามมึง
เออ
บรอด
กูว่าติดตาม